อันนี้ยอดอ่อนๆแล้วก็จะเอาด้วยนะคะ วันนี้เราก็ได้ใบอ่อนๆมานิดเดียวเองนะคะ นอกนั้นมันแก่หมดเนอะแล้วก็อันนี้จะเป็นดอกนะคะ เราก็พยายามเลือกอ่อนๆนะคะ ส่วนมากที่บ้านตอนนี้มันก็จะมีแก่ๆเยอะนะ
สวัสดีค่ะมาพบกับน้อยหน่าชาแนลทำอาหารคลีน วันนี้นะคะก็จะพามาทำเมนู ผัดยอดมะรุมกับดอกมะรุมจะผัดแบบไฟแดงนะคะ ส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบก็จะมี อันนี้เป็นซอสหอยนางรมนะคะ ตากู๊ดไรนะคะ สูตรลดเกลือแล้วก็โซเดียม 30% นะคะ น้อยหน่าได้เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ไปย้อนดูคลิปกันได้นะ วันนี้จะใช้เป็นซอสแม็กกี้นะคะ น้ำปลานะ ผงปรุงรสนี่จะใช้เป็นผงปรุงรสฟ้าไทยนะคะ คือมันไม่ค่อยเค็มนะ แล้วก็เนื้ออกไก่นะคะ มีเนื้ออกไก่เหลืออยู่นะคะ ก็เลยเอามาทำ ผัดไฟแดงนะคะ อันนี้จะใช้เป็นหน้านะคะ พริกแดงจินดานะ แล้วก็พริกเขียว แล้วก็ตัวพระเอกแล้วก็นางเอกของเรานะคะ ยอดมะรุมนะคะ วันนี้ได้ยอดมะรุมมานิดหนึ่งนะ อันนี้ได้ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยอดอ่อนๆเลยนะคะ แล้วก็ดอกมะรุมนะคะ แล้วก็พริกกับกระเทียมนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกแดงจินดานะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนก็ได้นะคะ เราจะนำมะรุมเนี่ยไป ลวกในน้ำร้อนก่อนนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีความแข็งนิดหนึ่งนะ พอเวลาผัดเนี่ย จะได้ผัดง่ายๆนะคะ จะได้ไม่ต้องผัดนานนะ เราก็ได้ทำการลวกแล้วนะคะ ดอกมะรุม วันนี้เราก็จะใช้น้ำมันนิดหนึ่งนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันนะคะ น้ำปลานะคะ ผงปรุงรสฟ้าไทย ซอสแม็กกี้นะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ สูตรลดเกลือแล้วก็โซเดียมนะ ใส่1ช้อนนะคะ เดี๋ยวชิมรสดูซิว่าโอเคไหม โอเคแล้วนะคะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะ เราก็จะใส่ ดอกมะรุมลงไปนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราเอาไปลวก เดี๋ยวเราจะเคี่ยวดอกมะรุมให้ได้ที่ก่อนนะคะ เราถึงจะใส่ยอดมะรุมลงไป ใส่ยอดมะรุมลงไป อันนี้เลือกเอายอดอ่อนๆมาเลยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดไฟแดงยอดมะรุม กับดอกมะรุมก็เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะน้อยหน่าจะมาพูดถึง ประโยชน์ของยอดมะรุมกันนะคะ ก็ ถ้าใครมียอดมะรุมกับดอกมะรุมนะคะ แต่ไม่รู้จะเอามาทำอะไรนะคะ ก็ดูคลิปนี้แล้วทำตามได้เลยค่ะ ตอนแรกก็ น้อยหนาก็ไม่รู้นะคะว่ามันกินได้นะคะ พ่อเอามาต้มลวกน้ำพริกนะคะ ก็เลย เกิดไอเดียนะคะ เอามาทำเป็น ผัดไฟแดง นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้อยหนาด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูเกี่ยวกับอะไรต้องรอชมนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ